อยู่แก่ข้าพเจ้า วิกันติทัง ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จากพระพุทธ เป็นความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนะวัฏยังทันตัดนี้ ข้าพเจ้าเพ่งเจริญในพระ พุทธังเมวันธมาเนนายังยังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าคุณนั้น กาเยนะวาจายาวาเจตสาวะก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยังยัง กตังแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิภาณาตัวทิยังตัง ขอพระเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมเราในพระเจ้าในการต่อไป